โอเคครับผมสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel H5N1 นะครับผมตอนนี้คนกำลังอยู่กับผมรักนั่นเอง รักคนเดิมเพิ่มเติมคือความเก่งเอาไม่ใช่โอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวเจ้ากราร์กนั่นเองหรือว่าน้องฮุกของเราเนี่ยฮุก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 แล้วก็ดูด ฮุกแล้วดูดฮุกแล้วดูดโอเคชิ้นแรกผมจะออกเลยนั่นก็คือ เกราะสะท้อน damage นั่นเองจะบวก300เกราะ 1,200 พลังชีวิต แล้วก็จะเด้งความเสียหาย ทางกายภาพที่ได้มาจะเด้งไปเป็นสะท้อนเวท 15% ชิ้นที่ 2 จะเป็นรองเท้าเกราะนั่นเองชิ้นที่ 3 จะเป็นคาถา slow เพื่อใช้กับ skill ที่ 1 เพื่อกระทืบพื้นและทำให้ slow นั่นเอง skill ไม่ใช่ดิอันที่ 4 จะเอาเป็น boomstick เพื่อดึงมาแล้วก็ปึ้มไปในความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเองชิ้นที่ 5 จะเป็น มงกุฎเจาะเกราะนั่นเองแล้วเจาะเกราะเวทนั่นแหละแล้วก็ชิ้นสุดท้ายเป็นดาบเอ้ยไม่ใช่เป็น สมุดเวทโอเค สำหรับตอนนี้ก็จะไปในโหมดจับคู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมเลยครับผมโอเคก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผม ด้วยการเล่นที่กราฟ ผมจะอัพมาเป็น skill 2นำร่องมาก่อนนะครับ จะไปเล่นกลางนั่นเอง6 6 6 6 6 6 ได้ เร็วเราเกลียดนาย เกลียดมากด้วย โอ้คิดว่าจะเดินมาข้างหน้า ว้าวเลย ไม่เป็นไร โอ้รองเท้าอันนี้มาตอนไหนวะ ปกติเจ้ารองเท้ารถคูดาว สู้กับตัวพวกนี้ต้องทำใจสู้ยาก หนูว่าไม่วางเบาะแน่เลย กระทืบพื้นไปดิ กระทืบพื้นไม่พอมันต้องกระทืบไหล skill หนึ่งเจ้ากาก็จะเป็นการ กระทืบพื้นนั่นกระทืบพื้นความเสียหายเวทนั่นเองนะครับผม กระทืบพื้นกระทืบพื้น skill ที่ 2จะเป็นการ ดึงตะขอเวทนั่นเองนี่ดึงไปแบบนี้นะถ้าโดนก็จะดึงศัตรูมาหาเรานั่นเองแล้วก็สร้างความเสียหายทางเวทที่รุนแรงด้วยนะ โอเค first blood เป็นฝ่ายของทีมผมได้มาก่อนนะครับผม เสียงที่ของเจ้ากาเลยเป็นการ ดูดฝ่ายตรงข้ามเข้ามาแล้วก็จะสร้างความเสียหายทางกายภาพแล้วก็เพิ่มเกราะให้ตัวเราเอ้ยความเสียหายทางเวท แล้วก็เพิ่มเกราะให้ตัวเราเองด้วยนะจ๊ะ สำหรับ passive ของ Grakk ก็คือเมื่อเขาตาย เวลา3วิจะเกิดระเบิดตัวขึ้นนั่นเอง จะเป็นการระเบิด ตัวขึ้นมา ไม่โดนอีกอะทำไมไม่โดนบ่อยจังวะ จะตายแล้วไม่ ต้องไม่ตายโอ้โห สุดอ้าวเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย เฮ้ยตะกี้โปรแน่เลยล้อเล่นนะ มันตะกี้พิษของเจ้ามากังก้าหายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ช่างมันไม่เป็นไร ยื้อกลางมาให้เพื่อนดันเลนไป อันนี้ backup แล้วอ่ะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเราจะไป เพราะเราคือซูเปอร์ฮีโร่เอาไม่ใช่ โอเค ถ้ากระตุกไปก็ต้องขอไปด้วยนะจ๊ะ โอ้ย lag นิดนึงนั่นแหละนะ ผมจะอัพเป็น skill 2แบบ 2เลยอะแบบ2 2 2 2 2อย่างเดียวเลย เดี๋ยวรอสักพักนึงแล้วเดี๋ยว skill hook ผมจะมาแล้วเดี๋ยวแบบ hook ติด hook ติดอย่างเดียวเลยเคยเห็นปะ โอ้โห ไม่โดนอีก ต้องได้อย่างนี้ดิซาร่า แล้วจะรีบกดฮิวไปไหนไม่ทราบครับพี่ โอเคก็ค่อยๆตีไปเว้ย ไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบนะน้องไม่รีบ ฮือ
Surprise, motherfucker.
ดูดด้วยแหละ ดูดด้วยแหละ นี่ไงจะเป็นกระโดดแล้วก็กระทืบพื้นมาดิ
Nope. Nope. Nope.
เอาเลย เอามันเลย เอามันเลย อย่ากลัวเพื่อน วิ่งมาหาเราฮิวให้ เอาดิ โอ้โห ไม่ได้ปะ กระทืบพื้น กระทืบพื้น กระทืบพื้นนี่จะเป็นการ slow ศัตรูด้วยนะจ๊ะ slow ศัตรู slow slow เฮ้ย กดสะท้อนมาแล้ว กดสะท้อนมาแล้ว เอาดิ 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 ให้มันรู้บ้าง ใครเป็นใคร ก็ประมาทไม่ได้อะทีมเขาดูจาก ความเป็นงานที่แม่งมาพร้อมกัน3ตัวเลยเนี่ย โอ้โห บ้าไปแล้ว นี่เห็นว่ากูน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ นี่เมื่อเขาตายนี่จะเป็นการระเบิดตัวนี่นะภายหลัง3วิแล้วก็การระเบิดตัวจะแรงขึ้นตาม พลังชีวิตของเรายิ่งพลังชีวิตเยอะยิ่งระเบิดตัวเร็วแบบแรงขึ้นอ่ะ ส่วนตะขอนี่ก็คือเมื่อเราสมมติว่าเราฮุกมาโดนปุ๊บเราได้ช่วยฆ่าหรือว่าเราฆ่าเราจะได้เป็นบวก125ซ้อนทับกันถึง20ครั้งนี่ก็เยอะแล้วนะ เจ้านรกกลาก ความโหดของเขานั้นไม่ต้องบรรยายเลยทีเดียว สามารถฮุกทีขี้แตกขี้แตนอะไรทีเดียว ขี้แตกขี้แตน ลองเพื่อนฝูง เฮือฮุกว่าว เพื่อนเพื่อน จูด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 ขี้แตกไปดิ ขี้แตกไปดิโดนล้าแททริกเลยกู ชัดดาวก็มาหมดจังหวะนี้ quad kill ครับผมแพนด้า quad kill ครับผม ลัดตูทั้งนั้นเลยนะ quad kill อ่ะ เฮ้ยมันช่างน่าล่อเหลือเกิน อ้าวก็คิดว่ามันจะเดินเร็วกว่านี้นะเพื่อน เพื่อน slow แล้วเพื่อน เพื่อน อะไรนะตะกี้ได้ยินเหมือนมีคนตะโกนชาลีพุทธ อ๋อไม่ใช่วะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พอดีว่าได้ยินเฉยเลยดิ เอ้ยเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดนไม่ได้ เราไม่สามารถปล่อยให้เพื่อนโดนเราโดนได้ กระทืบไลท์ กระทืบไลท์กระทืบไลท์ เอามันดีเอามันดีโอ้รอดรอด เอาไม่รอดว่ะ เจอพี่แพนด้ากูเข้าไปเอาในป้อมเลยมันไง ลงกลุ่มลงกลุ่มฮิวลงกลุ่มฮิว เอาดิเอาดิ คิดไปเดียวก็ดันป้อมแตกแล้วเว้ย แอคแท็กยาวๆไปเลย เราเป็นแท้งเราต้องยืนนำหน้าใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่เว้ย ตะกาของเรานั่นคือแท้งต้องยืนตามหลัง carry damage อยู่ข้างหน้าเว้ยเอาไม่ใช่อ่ะอ๋อโอเคไม่ใช่ไม่ใช่ กูคุยกับใครวะเนี่ย จริงๆผมเป็นคนที่โหดมากเลยนะเว้ย คุกมาคุกมาแล้วก็ติดกับแล้วก็ จูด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 อุ้ยเหี้ย5ตัว
Run. Run!
เชี่ยเชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว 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 ช่างมันไม่เป็นไร เอ้ย เป็นไงบอกแล้วว่าระเบิดตัวมันก็เอาได้เนี่ย ตะกี้เห็นไหมระเบิดตัวแล้วได้คิวเฉยเลยเรา เห็นโล่ทองเขาเยอะไม่ได้เลยนะ ดูพวกเราด้วย โคตรโหดอ่ะ เฮ้ยแพนด้าโคตรโหดเลยอ่ะ สุดยอดแพนด้า โอเค เอ็ดไปดิ อย่างนี้มันต้องกระทืบไลท์กระทืบไลท์บอมบนแตกเรียบร้อย เป็นไง รีบจบนะเพื่อน ท้ายเกมเขาโหดนะเพื่อน damage ท้ายเกมอะโอเคบุกมาดิ อ๋อ ไม่โดนอีก เพื่อน รอเรา อันติ ดูดมาตบ ดูดมาตบ เรียกมาตบ เรียกมาตบ เรียบร้อยไปดิ 4 ตัว โดนกูหมด เอาต่อ ต่อ ต่อ ต่อดีครับ โอ้ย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 เชี่ยป้อมตีแรงสัตว์ แผ่นใหม่ป้อมตีแรงมาก แรงสัตว์เลย Your team has destroyed the tower นี่แน่เผื่อโดน โชว์ความน่าเกรงขามออกไม่ทัน โอเค สำหรับรีวิวกราฟก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมที่สำคัญต้องกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian?